สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องสิตานันออนแอร์นะคะ วันนี้พี่มนต์ไหมจะมาให้ทำแบบฝึกหัด เด็กอายุ 1-5 ขวบนะคะ เชื่อมจุดวาดหน้าสัตว์ เด็กๆสังเกตวิธีวาดภาพสัตว์ แล้วลองวาดตามจุดที่กำหนดให้ จะช่วยสร้างพัฒนาความสามารถในด้านการเชื่อมโยงและการสังเกต สามารถดาวน์โหลดได้ที่ช่องสิตานันออนแอร์ได้เลยนะคะ และแคปหน้าจอทำในแท็บเล็ตได้เลย หรือว่าจะดาวน์โหลดหรือปริ้นออกมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่มาหมันจะมาทำให้ดูค่ะ โดยขั้นแรกเราจะสังเกตจากภาพด้านซ้าย แล้วเราก็จะโยงมาให้ตรงกับภาพด้านซ้าย น้องๆคิดว่าภาพแรกเป็นภาพอะไรนะคะ คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยค่ะ เดี๋ยวพี่จะเฉลยแล้วนะคะ นั่นคือหนูค่ะ รูปที่สองน้องๆคิดว่าเป็นรูปอะไรคะ เฉลยแล้วนะคะ รูปไก่ค่ะ รูปที่สามคือรูปอะไรคะ ไม่ใช่แมวนะคะ เฉลยค่ะ คือรูปกระต่ายค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่มนต์ไหมจะทำให้ดูนะคะ ถ้าเส้นไม่ตรงมากก็ไม่เป็นไรนะคะ เหมือนพี่มนต์ไหมนี่แหละอันนี้ก็ไม่ค่อยเหมือนรูปหนูนะคะ แต่อย่าลืมเขียนนามสกุลกันด้วยพี่ก็ลืมเขียน ชื่อนามสกุล
ไม่ต้องก็ได้
เขียนเพิ่มไปนะต่อ
ออนแอร์
ต่อไปก็จะเป็น รูปไก่นะคะ แต่มันเบี้ยวไปหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่าลืมเขียนตรงนี้ด้วย จะเขียนเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้นะคะ ส่วนพี่จะเขียนภาษาอังกฤษกับภาษาไทยเลย อันนี้แม่ไก่หรือลูกไก่หรือว่าพ่อไก่
ลูกไก่
ลูกไก่ก็ตั้ง จำลูกไก่ไม่ได้ขอเป็น chicken ก่อนนะไอ้ chicken นี่แหละลูกไก่อ๋อต้องเขียนเป็น ลูก ต่อไปก็เป็น กระต่ายนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ใบงานก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ น้องๆคนไหนเขียนภาษาอังกฤษไม่ได้อย่างนี้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เขียนแต่ภาษาไทยก็ได้ ไม่ต้องเหมือนพี่มากก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้ปากกาสีอื่นก็ได้ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องสิตานันออนแอร์กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ